สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาทำหุ่นยนต์หลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ ด้วยหุ่นยนต์ micro:bit ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ติดตั้งตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเนี่ยคืออะไรนะครับ อันดับแรกเนี่ย ตัวอัลตราโซนิกนะครับเราจะเห็นเป็นเหมือน 2 ตาตรงนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะใช้หลักการของการ ส่งคลื่นความถี่เสียงนะครับ ส่งออกไป แล้วก็ถ้าไปกระทบกับอะไรนะครับ ก็จะมีการสะท้อนกลับมาโดยความถี่นะครับที่สะท้อนกลับมาเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการเดินทางนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะแปลงสูตรมาเป็นระยะทางนั่นเองก็คือระยะห่าง นะครับ โดยถ้าเรา ดูบนตัวเซ็นเซอร์นะครับอัลตราโซนิกเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ 4 ขาที่สำคัญก็คือนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น ground หรือว่าขั้วลบนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับก็คือ VCC ก็จะเป็นไฟเลี้ยง แต่ว่าขาที่สำคัญนะครับจะมีขา trig กับ Echo นะครับก็คือ trig เนี่ยจะเป็นการส่งคลื่นความถี่เสียงออกไป Echo ก็จะเป็นการสะท้อนกลับมานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราติดตั้งบนหุ่นยนต์นะครับ ก็จะติดตั้งลงไปบน สายที่เชื่อมต่อแบบ I2C นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมด 4 เส้นด้วยกันนะครับ แต่ว่าอันนี้หุ่นยนต์เขาติดตั้งเซ็นเซอร์มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องมาเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อทำให้หุ่นยนต์เนี่ยนะครับสามารถรับค่าของระยะห่างได้นะครับ หลักการทำงานก็คือเวลาที่เราเขียนโปรแกรมเข้าไปแล้วนะครับ เราจะให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ มีการทำงานอะไรบ้าง เช่น ถ้าเกิดมีหุ่นยนต์เนี่ยอยู่ในระยะห่างกับวัตถุที่ขวางอยู่เนี่ยนะครับ ระยะห่างเช่นตั้งแต่1เซนติเมตรถึง 14เซนติเมตรเนี่ย ถ้าอยู่ในระยะนี้นะครับ เราจะให้หุ่นยนต์เขาทำอะไร เช่น ถอยหลังนะครับ หรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย เราสามารถกำหนดได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูตัวโปรแกรมนะครับ ว่าเราจะเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการเขียนโปรแกรมควบคุมนะครับ ตัวโปรแกรมนี้เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้จากด้านล่างของคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราจะเขียนโปรแกรมเองนะครับ จะต้องใช้ตัว ส่วนขยายของตัว micro:bit นะครับ ตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า mbit นะครับ เราสามารถดูส่วนขยายได้นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเพิ่มส่วนขยายเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ตัวโปรแกรมนะครับ เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะใช้บล็อก on start นะครับ ที่ทำงานแค่ครั้งเดียว ก็จะให้มีการโชว์ไอคอนนะครับ เป็นรูป smile หรือว่ารูปยิ้มนะครับ ต่อมานะครับในบล็อก forever บล็อกนี้เนี่ยก็จะมีการทำงานแบบวนซ้ำตลอดนะครับ เราจะมีการตรวจสอบนะครับว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ยนะครับอยู่ในระยะที่อยู่ใกล้สิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้ในระยะที่กำหนดเนี่ย ก็จะให้หุ่นยนต์เนี่ยทำอะไรนะครับแต่ถ้าอยู่นอกระยะนี้นะครับหุ่นยนต์ก็วิ่งเดินหน้านั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราใช้บล็อกในส่วนของ logic นะครับก็คือ คำสั่งทางเลือกนะครับก็คือ if else นะครับ จากบล็อกนี้ก็จะหมายความว่านะครับถ้าตัวเซนเซอร์อัลตราโซนิกนะครับที่ติดตั้งที่ pin 14 กับ 15เนี่ยนะครับ อยู่ในระยะตั้งแต่นะครับน้อยกว่า 15 นะครับน้อยกว่า 15 ก็คือตั้งแต่ 14 ลงมานะครับและ มากกว่า 0 นะครับ ก็คือน้อยกว่า 15 และมากกว่า 0 เนี่ย ง่ายๆก็คือตั้งแต่ 1 ถึง 14 นะครับอยู่ในระยะนี้นะครับ ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นจริงนะครับในคำสั่งเนี่ย ก็คือถ้าเงื่อนไขในนี้เป็นจริงเนี่ยจะให้ทำอะไรตรงนี้เนี่ยเราจะให้หุ่นยนต์นะครับจากบล็อก mbit ตรงนี้นะครับ ให้หุ่นยนต์เนี่ยเขาถอยหลังนะครับก็คือ car control speed เนี่ย back ที่ความเร็วเนี่ย speed ก็คือ 60 นะครับจาก 255 นะครับแล้วก็หน่วงเวลา ครึ่งวินาทีก็คือ 500 millisecond นะครับอันนี้ 1 วินาทีเนี่ยเท่ากับ 1,000 millisecond หรือว่า 1,000 มิลลิวินาทีเราเอาแค่ครึ่งวินาทีก็พอนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อเขาถอยหลังแล้วครึ่งวินะครับก็จะมีการเลี้ยวซ้าย speed ก็คือ 65 นะครับระยะเวลาก็คือครึ่งวิเหมือนกันแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในระยะที่กำหนดเนี่ยนะครับถ้าหุ่นยนต์ไม่ได้อยู่ในระยะที่กำหนดก็คือโล่งๆเนี่ยนะครับก็จะให้หุ่นยนต์เขาวิ่งนะครับเดินหน้าก็คือ car control speed เนี่ย forward ที่ความเร็ว 60 ตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ 0 ถึง 255 เนี่ยคือความเร็วของหุ่นยนต์นะครับถ้าเกิดเราปรับเป็น0เนี่ยนะครับหุ่นยนต์ก็จะหยุดก็คือ stop นั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับน้อยๆเนี่ยเช่น 20-30 เนี่ยมอเตอร์ก็จะมีกำลังนิดเดียวนะครับก็จะหมุนไม่ได้นะครับล้อก็จะไม่หมุนนั่นเองตรงนี้เราจะปรับเป็น 60 หรือ 65 ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราปรับเร็ว 255 เนี่ยก็จะเร็วเลยนะครับหุ่นยนต์ก็จะวิ่งเร็วมากนะครับเพราะเนี่ยโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะดาวน์โหลดตัวโค้ดเนี่ยลงที่ตัว micro:bit นะครับเวลาเราดาวน์โหลดโค้ดนะครับเราจะต้อง เอาสายนะครับ ตัวสาย USB เนี่ยเสียบด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดโค้ดลงไป ถ้าเป็นด้านล่างแบบนี้จะเป็นการชาร์จหุ่นยนต์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดโค้ดนี้ลงบนหุ่นยนต์ micro:bit นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดโค้ดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เราก็จะลองทดสอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power ของหุ่นยนต์นะครับหรือว่าปุ่ม on นะครับ เราจะเลื่อนไปที่ตำแหน่ง on นะครับ หุ่นยนต์ก็จะวิ่งนะครับแล้วก็ถ้าเจอสิ่งกีดขวางนะครับ เขาก็จะถอยหลังนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนะครับแบบนี้ จะเห็นว่าหุ่นยนต์ก็จะถอยหลังแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปเรื่อยๆ ดูมุมนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์นะครับจะถอยหลังแล้วก็เลี้ยวซ้ายเหมือนที่เรากำหนดในโปรแกรมนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราสามารถกำหนดตัวระยะห่างนะครับถ้าเราอยากจะให้มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับเราก็ไปปรับในตัวโปรแกรมนะครับตัวนี้เช่นถ้าเราอยากจะให้ใกล้กว่านี้นะครับก็อาจจะ ลดตัวนี้ลงนะครับหรือมากกว่านี้ก็ไปเพิ่มตัวฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นระยะเนี่ย เราจะให้ระยะเท่าไหร่นะครับก็เพิ่มตรงนี้นะครับความเร็วก็สามารถปรับได้นะครับอาจจะให้ทำอย่างอื่นนะครับนอกจากการถอยหลังแล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยอาจจะให้มีเสียงก็ได้นะครับเราก็ลองปรับประยุกต์โปรแกรมดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมหุ่นยนต์นะครับให้สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมช่อง Makerverse นะครับแล้วก็ใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ